สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้มาดูการทำขนมรังผึ้งครับ เตา ผ่านการใช้งานมานานแล้ว ก็จะมีการติดๆ ก็จะมีวิธีแก้นะครับ โดยการทาด้วยไข่เค็มนะครับ ไข่เค็มกับเนยครับ วันนี้มาดูสูตรติดเด้อ ติดเตา ไม่ต้องทาเยอะครับ อย่าทาเยอะมันจะเดือด ทาแบบชุ่มๆ นิดๆ พอละหมาดละหมาดครับ อันนี้เตาสำหรับผ่านใช้งานมาเยอะ ก็ต้องมีตัวช่วยนะครับ นี่ ให้ดู ทาไข่เค็มข้างบนก็ทานิดๆ ประมาณ เดี๋ยวมาดูการทำไส้มะพร้าวครับ แป๊บหนึ่ง ใส่มะพร้าวครับ ใส่ไปเลย Let's go. ครับ ใส่ไปเลย เยอะๆ ครับ แล้วก็มาราดแป้งครับ แค่นี้พอ ต้องทาเยอะ ฝา จบ แล้วก็รอให้มันสุก ใส่มะพร้าว พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ไข่เค็มเปิดแล้วก็เริ่มสุก เปิดเลย กรึบ อร่อย อร่อย ยกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กรอบนอกนุ่มในครับ นี่ ใหม่ๆ จะกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ทำอีก ถ้าเตานานแล้วก็ต้องทานะ ไม่ทามันจะยกไม่ขึ้นนะครับ สำหรับสูตรนี้ แจกสูตรครับ นี่ครับ เตาอย่าไปทิ้งนะครับ ใช้งานได้ ต้องทาไข่เค็ม ไข่เค็มปิ้งซื้อตามเซเว่นเลยครับ ทาเสร็จก็เทเลย ไข่เค็มต้องซื้อตามเซเว่นนะครับ ไม่ใช่ไข่ต้มนะ ไข่ต้มจะติด ต้องซื้อเซเว่นเท่านั้นนะครับ ปิดฝาก่อน ก็เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ สวยงาม กรอบนอกนุ่มในครับ อร่อยครับ นุ่ม มาเนี่ยนุ่ม อันนี้ต้องทาไข่เค็มนะครับ ไข่เค็มนี่ต้องหาซื้อตามร้านเซเว่นนะครับ ไม่ใช่ไข่ต้มนะ บางมันย้อมแมวก็มีครับ แบบไข่ต้มนะ ต้องไข่เค็มเท่านั้น ไข่ขาวไม่เอานะครับ เอาแต่ไข่แดงๆ ครับ เอาแต่ไข่แดงๆ มา เนี่ย ไข่ขาวทิ้งเลยนะ เอาแต่ไข่แดง รับประกันไม่ติดนะครับผม ถ้าเตาติดนะ นี่สูตรเตาไม่ติดครับ ต้องทาไข่เค็มนะครับผม พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ นี่เห็นไหมครับ จะแดงสวย กระบอกมันมีขายข้างนอก จ้า แป๊บหนึ่งครับ จะไม่ติดเตานะครับ นี่ผม ออกมาเนียนเลย คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาลงให้ติดตามให้ดูต่อนะครับ ขอบคุณครับผม